เป็นสไตล์ box to box ด้วยไงผมอาจจะต้องเปลี่ยนแผนนะแต่ไม่รู้จะยืนแบบไหนดีดิเดี๋ยวขอคิดแป๊บ1 2 3 ไป ฮึบขอตัวหนึ่งดิ
ドライブからエイト
เฮ้ยเอโต้
抜けて
เฮ้ยเอโต้เฮ้ยเอโต้ ไปแล้วโอเค
マラドーナ
เสือเตี้ย เสือเตี้ย
マラドーナ。
ปั่นลูกนี้อ้าวโอ้โหอุตส่าห์เห็นเทคนิคดีๆเลี้ยงบอลอย่างพิ้วจ่ายบอลอย่างดีแต่กดหนีซะงั้นโอ้
Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับถ้าเกิดใครที่ติดตามคลิปผมเกือบทุกคลิปนะครับผมโดยเฉพาะเส้นทางการเดินทางของ ID ไก่ใน eFootball 2025 นะครับผมไก่นี้มาก็ทราบไปแล้วนะครับว่าได้ Epic กี่ตัวนะครับผมได้ตัวที่มาเติมเต็มเนี่ยประมาณ 5-6 ตัวนะครับผมถือว่าดวงดีเหมือนกันนะฮะสำหรับไก่ ID ไก่นี้มานะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้ใช้ทองนะยังเก็บทองต่อไปมีประมาณ 3,000 กว่าทองนะครับส่วนไก่โรนัลโดนะครับอันนี้ดวงไม่ดีเลยนะครับผมตัดสินใจใช้ทองที่มีอยู่เนี่ยเกือบ 3,000 ทองเหมือนกันนะครับผมไปสุ่มแพ็คโรนัลดินโญ่นะครับผมซึ่งก็เกลือไม่ได้โรนัลดินโญ่นะครับโคตรเซ็งนะฮะกว่าจะเก็บทองได้นะครับแต่ยังไม่ได้ทำคลิปของเมสซี่เลยนะครับนี่เป็นเส้นทางการเดินทางของ ID ไก่เมสซี่นะครับผมตัวที่เป็นตัวแบกนั่นคือเมสซี่ใช่ป่ะเมสซี่ Big Time 2015 นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมว่าเมสซี่ร่างนี้เนี่ยก็น่าเล่นมากนะครับยังอยากถ้ามีแพ็กกลับมาให้เปิดเนี่ยผมอยากจะเปิดนะผมอยากจะเปิดเพิ่มให้ ID อื่นเลยนะครับแต่ติดตรงที่ว่ามันอาจจะยังไม่มี booster เมสที่2นะครับแต่ค่าพลังสวยแล้วอาจจะเหมาะสำหรับ patch นี้ด้วยหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะ Kicking Power นะโคตรดีนะครับผมนี่เป็นร่างที่ผมชอบมากที่สุดนะตอนนี้ของเลียวเนลเมสซี่นะครับทีนี้เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเรามาดูความคืบหน้ากันต่อนะครับก็ได้โรเบโตคาร์ลอสไปใช่ป่ะร่างบราซิลนะครับได้คาฟูฟานเดอร์ฟาสนะครับผมที่เปิด Epic ฟรีในช่วงท้ายของภาค 2024 นะครับที่ได้เปิดฟรีกันประมาณ 17 ครั้งนะครับก็ได้ตัวดีเหมือนกันนะครับก็ถือว่าสลับกันไปนะครับ ID ไก่เนมาเนี่ยได้ Epic ชดเชยจากตั๋วต่อสัญญาไปประมาณ 5-6 ตัวเป็นตัวดีๆเลยนะครับผมแต่ถ้าเป็น ID ไก่เมสซี่เนี่ยไม่ได้ค่อยได้ตัวดีนะครับยังไม่ได้เปิดดิยังไม่ได้เปิดแต่ว่ากิจกรรมก่อนจบส่งท้าย 2024 นะครับก็ได้ Epic ฟรีดีนะครับแต่ ID ไก่เนมาไม่ได้ตัว Epic เลยนะครับผมก็สลับกันไปนะครับถือว่าถัวๆกันไปนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะเปิดฟรี Epic ของเมสซี่นะครับเปิดได้ 6 ครั้งจากตัวตั๋วต่อสัญญาที่ชดเชยได้แค่ 6 ครั้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองช่วยผมคิดหน่อยนะครับว่าผมมีทองอยู่ 2,100 ทองเนี่ยครับมาช่วยกันคิดวิเคราะห์ดีนะว่าผมจะเก็บทองไว้เปิดแพ็คไหนดีนะครับในอนาคตนะอันใกล้นี้นะครับผมก็น่าจะมีแพ็คมาให้เปิดกันเรื่อยๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับขอเปิดตัวฟรีก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดในแพ็คนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับผมอยากได้ดานิเอลฟานบุยเตนนะครับผมเซนเตอร์แบ็กร่างใหญ่ของบาเยิร์นมิวนิกนะฮะตัวนี้นะครับผมแล้วก็เอ็ดการ์ดาวิดนะแล้วก็กูตีนะครับ3ตัวนี้นะที่อยากได้นะครับผมแล้วหน้าเป้าก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราพูดถึงหน้าเป้า ID ไก่เมสซี่เหมือนกันนะครับผมว่าจะยังไงนะครับไปเปิด 6 ครั้งตรงนี้ก่อนนะครับครั้งแรกครับก็การ์ดเขียวมาเลย นิโก้วิลเลียมส์แหมเป็น Showtime ได้จะดีมากนะครับผมครั้งแรกครับเกลือครั้งที่ 2 ครับ ขอสักตัวหนึ่งก็ดีใจแล้วนะเปิดได้แค่ 6 ครั้งนะครับ ได้ตัวตามที่อยากได้สักครั้งหนึ่งสักตัวหนึ่งนะจะดีมากนะครับผมที่ 2 เปิดได้น้อยมากนะครับผมครั้งที่ 3 ครับฮึบเฮ้ยใช่ปะสีเหมือนจะใช่นะ ไม่ใช่อีกโอ้ยขอสักตัวหนึ่งก็ดีใจแล้วนะ เปิดได้แค่ 6 ครั้งอ่ะใช่ไหมอีกแค่ 3 ครั้งครับ 1 2 3 ไป ฮึบขอตัวหนึ่งดิโอ้โหอย่าใจร้ายพี่โคอย่าใจร้ายไม่เอาไม่เอาอย่าใจร้ายกับผมได้ไหม ถ้าอยากเปิดได้ก็ใช้ทองเปิดไม่ได้แล้วนะครับในแพ็คนี้นะฮะครั้งที่ 5 ครับ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งโอ้ยตัวหนึ่งก็ไม่ให้หรอเฮ้ยมาเว้ยตัวหนึ่งใครวะอุ้ยเปิดตีตกใจหมดเลยแม่ เปิดตีครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้โอเคพอได้พอได้พอได้เปิดตีพอได้เก็บไว้ครับโอเคครั้งสุดท้ายขอสักตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งนะฟานบุยเตนนะครับผมกูตีฮึบ แบบนี้โอกาสไม่มาแล้วโอเคเปิดได้6ครั้งนะครับแค่6ครั้งเท่านั้นเองได้เปิดตีมา1ตัวนะครับผมไม่รู้จะจับทีมลงยังไงนะครับโอ้มาอัปเดตกันนิดนึงนะตอนนี้มี 2,120 62 ทองนะครับผมไอเทมต่างๆทองต่างๆที่อยู่ในจดหมายเนี่ยผมเก็บไว้ตั้งแต่ภาคที่แล้วนะครับผมแล้วก็มากดรับในภาคนี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บบางอย่างนะ 2,112 ทองนะครับใน mission ก็ไล่เก็บบ้างแล้วนะครับผมในสตาร์ทอัพนะฮะแล้วมีรับ login ด้วยนะครับผมปืดเป็น 2,262 ทองนะครับแล้วตอนนี้ที่เปิดฟรีได้เนี่ยมันก็จะเป็นพวกของบาซ่าบาเยิร์นนะครับผมอันนี้ค่าพลังไม่สูงนะครับอ๋อแล้วมีเปิดด็อกบาฟรีได้1ครั้งนะครับผมแต่เนี้ยสุ่มนะ1ใน50นะครับถ้าได้ด็อกมานี่ดวงโคตรดีนะครับผมแต่โอกาสน้อยมากครับผมเกลือไปกินซะเฮ้ย ขอเปิดการ์ดพวกนี้ทิ้งหน่อยนะครับจะได้เคลียร์ช่องไปด้วย บาซ่าบาเยิร์น บาเยิร์นครับ ถ้าแฮร์รี่เคนตันสัก101 102จะดีมากเลยเนาะเผื่อจะเอามาใช้บ้างนะครับ ฮึบอีกครั้งหนึ่งครับสุดท้ายครับ นี่เหมือนแบบเป็นแพ็คที่เอาไว้ให้กับ ID ใหม่เนาะ ID เก่าๆอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่นักนะครับผมเมสซี่แพ็คนี้ผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับมันไม่มีวันหมดอายุนะผมขอเก็บไว้เป็นที่ระทึกแล้วกันเพราะยังไงก็ใช้เมสซี่ร่าง 2015 Big Time เป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับผมเปิดเมสซี่อันนี้ไปก็ไม่ได้ไปใช้อะไรนะครับก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันไม่มีหมดอายุนะ no expiration นะครับผมเก็บได้ตลอดเลยเป็นอนุสรณ์แต่ <laughs> กับชนรุ่นหลังนะครับแพ็คตอนนี้เป็นบาเยิร์นกับบาซ่าใช่ไหมผมก็คิดอยู่นะครับว่าหลังจากที่เข็ดหลาบกับ ID ไก่โรนัลโดไปแล้วเนี่ยเปิดแพ็คบาร์เซโลนาไปไม่ได้สักตัวหนึ่งนะครับผมแล้วทองที่สะสมมาของ ID ไก่เมสซี่เนี่ยจะยังไงดีนะครับแต่ถ้าดูจากทีมแล้วเนี่ยนะสองแพ็คนี้อาจจะยังไม่เปิดนะครับอาจจะใช้ตามนี้ไปก่อนนะครับผมมันก็สามารถใช้ได้ดีอยู่นะฮะ อ๋อแล้วผมได้เดลนิสันร่างนี้มานะครับจริงๆต้องจัดทีมแบบนี้กิสมันเท้าซ้ายเดลนิสันก็เท้าซ้าย เดนิสันต้องเปิดตำแหน่งกลางรุกถึงจะดีนะร่างนี้เพราะเป็น hole player นะครับเดี๋ยวผมจะลองสุ่มตำแหน่งหน่อยดิไอเทมมีเยอะนะครับขอสุ่มตำแหน่งหน่อยปุ๊บ จะหมดกี่ชิ้นครับเนี่ย
A few moments later.
มาแล้วหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่ง โอ้โห ฮึบ โอเค ไปประมาณเกือบ10ชิ้นเหมือนกันนะครับผมได้กลางรุกแล้วถ้าผมยืนแบบนี้เนี่ยคือตอนเนี้ยกลางรุกผมมีแต่ตัวเท้าซ้ายหมดเลยนะเดลนิสันเมสซี่กิสมันนะครับอาจจะขี่คอกันหน่อยนะเนี่ยอาจจะฝืนๆหน่อยหรือเปล่าวะงงอยู่เหมือนกันว่าจะจัดทีมแบบไหนนะครับผมหรืออาจจะต้องเปลี่ยนแผนนะก็เดี๋ยวลองยืนเล่นแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ hole player 2ตัวเลยไม่รู้จะเข้าท่าหรือเปล่าเนี่ยกิสมันก็ hole player นะยืนคู่กันนะครับเล่นไปก่อนแล้วกันนะครับส่วนกาเซมิโร่หรือจะใช้เปอร์ตีดีเนาะใช้เปอร์ตีดีกว่าไหม เดี๋ยวลองก่อนลองทดสอบก่อนนะครับเป็นสไตล์ box to box ยังไงผมอาจจะต้องเปลี่ยนแผนนะแต่ไม่รู้จะยืนแบบไหนดีดิเดี๋ยวขอคิดแป๊บ
A few moments later.
ผมว่าผมจะลองยืนแบบนี้ดูนะครับผมดูซิว่าจะเข้าท่าหรือเปล่านะครับผม <laughs> จับกลางรุกใส่ไปแบบนี้นะครับผมมี playmaker อย่างเมสซี่เนี่ยมายืนตรงกลางดีกว่าเนาะเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับขอไปลองเก็บทองด้วยนะครับผมตอนนี้มันมีอีเวนต์แบบ Unlimited นะ นี่อันนี้นะครับ Unlimited นะครับผมเดี๋ยวลองไปเล่นในนี้เก็บทองไปด้วยในตัวสักแมตช์หนึ่งดิเป็นไง
メッシ。この試合なんとカフーがスタメンで起用されています。
นี่ความรุนแรงของเมสซี่โอ้โหไกลไปหน่อย
シュート。
と一気にピンチになりますよね。シュートで終わらせるとか、攻撃をやりきってしまうことも大事になってますよね。
หมุนมาแล้วครับสวยๆโอ้โหโดนกระแทกว่ะ แทงช่องนี้แล้วก็บัฟเป้เอ้าไม่เข้าเหรอกระชากไปแล้ววิ่งอ้อมไปเลยวิ่งอ้อมไปเลยอย่างนั้นแหละ
スルーパス。エンバペ。
อย่างนั้นแหละครับ อย่างนั้นแหละครับโอ
このパスを防ぎます。
้ อ้าว แบบนี้ก็ยิงเลยสิครับ
シュート。ジーダのセーブ。
していきたいですよね。
ジャマイカ対バルセロナ。0対0のまま折り返します。
นิ่มๆครับ ตามน้ำนิ่มๆไปก่อนยินยัดไปก่อน
うまいと定期でしたが見事な対応を見せました。どうだ。
เรียบร้อยโอ้ได้ประตูจากลูกโหม่ง
決まった、先制バルセロナ。
バルセロナとしてはやっぱり後半入っていきなり点取ってますからね。
ไปแล้วครั บสวัสดีพี่น้องชาวไทย
取るっていうチーム。
さあ来た。
ไหลให้ใครแล้วครับโอ้โห
前開いた。
แรงไปอีก
ウィルシャ。
เอา โอ้โหอุตส่าห์เห็นเทคนิคดีๆ เลี้ยงบอลอย่างพิ้วจ่ายบอลอย่างดี เหลี่ยมบอลอย่างดีแต่กดหนีซะงั้นโอ้ได้มาเฉย50ทองที่ส่งคุณค่ากว่าจะได้มายังไม่ค่อยเห็นอะไรมากครับเพราะว่าเล่นไปยังไม่ค่อยได้จังหวะเท่าไหร่แต่ก็ได้มา50ทองนะครับเดี๋ยวผมลองไป Spanish League สักแมตช์นึงดิ Spanish Cup นะครับแต่อันนี้มันจะใช้ได้ตัวไม่จำกัดใช้ตัวได้จำกัดนะครับต้องเป็นตัวลาลิก้าเท่านั้นนะครับ
左から右にバルセロナ。画面右側がバルセロナ。
ไปแล้วครับหลุดแล้วครับ
スペースへ
ขอหนึ่งลูกก่อนนะครับขอบคุณครับ
シュート。決まって先制、バルセロナ。
<laughs> ที่น่าหวั่นไส้วะ
からクライフ、クライフからエトー、
เฮ้ยเอโต้ เฮ้ยเอโต้เฮ้ยเอโต้โอ้ยไม่เข้า
抜けてくる。枠に当たる。
โชคดีโอ้ยชนเสา โอ้โดนเอโต้แหวก
ベリンガム、奪いに行きます。
ต้องอย่างนี้
これまた受ける。
ต้องอย่างนี้โอ้โห
シュート。ボールはこのボールはカットされます。さあ、つながるか。スルーパスを出す。
แบ็คเราหลุดว่ะเฮ้ย
来た、これは
前開いた。
โดนเอโต้เลยไม่ยอมหรอกไม่ยอมหรอกโอ้ยเกือบไปแล้วอ่ะ
フリーだ。キーパーよく防ぎましたね。
いやー、決定的なシーンだったんですけどもね。
อุ้ยแบ็คเราหลุดโดนเอโต้วิ่งเลยอ่ะ
これはディフェンスのファインプレーでしたよね。数的に不利な状況でしたからね。
เฮ้ยแบ็คไปไหนวะ
見事でしたよね。
ใครวะ โดนจนได้โอ้ย
ボールを奪ってからの一連の流れ、素晴らしいフィニッシュでした。
そうですね。トランジションの局面で
グリーズマンからベリンガム、裏へ届くか。バルセロナ、まさかという展開。
เอา ซ่อมหล่นเฉยอะโอ้ยไม่เข้าอีก
グリーズマン、テアステーゲン、ペドリへ、グリーズマン、マラドー
ไปแล้วโอเค
ナ、マラドーナ、
เสือเตี้ย เสือเตี้ย
マラドーナ、
ปั่นลูกนี้
いや
เรียบร้อย
レバンドフスキ。
ไม่มีอะไร50ทองที่ส่งคุณค่ากว่าจะได้มาและตาแทบกระเด็น
そしてここで最後の笛。2対1。
โอเค อีก50ทองครับตอนนี้เราก็ได้เพิ่มอีก100ทองนะครับก็จะเป็น 2,362 ทองนะครับหลังจากที่ผมได้ทดสอบแผนใหม่แล้วเนี่ยผมคิดว่าผมตัดสินใจได้แล้วนะว่าทองที่เก็บไว้อยู่เนี่ยครับผมจะเอาไว้เปิดตามล่าแพ็คแบบไหนดีนะครับแพ็คที่ผมต้องการก็คือกองหน้าครับกองหน้าตัวเป้านะครับถึงแม้ตอนนี้จะใช้เอ็มบัปเป้อยู่แต่มันเป็นร่างปารีสนะครับก็มีหลายครั้งที่อาจจะต้องไปเล่นอีเวนต์แบบอิตาลีสเปนอะไรพวกนี้นะครับผมคิดว่าส่วนตัวผมจะรอเก็บทองแพ็คID เมสซี่เนี่ยครับผมไปรอแพ็คที่มันคิดว่าน่าจะเป็นตัว meta ยาวๆได้เลยคือใช้งานยาวๆได้นะครับสำหรับแนวทางของ ID สายฟรีเนี่ยคือเราต้องเน้นตัวที่สามารถใช้ได้ยาวๆนะครับใจต้องเย็นแพ็คมาปุ๊บอย่าเพิ่งรีบเปิดนะครับรอดูท่าทีก่อนนะรอดูคนอื่นรีวิวหรือว่ารอดูผมรีวิวก่อนก็ได้นะครับว่าตัวนี้เหมาะหรือเปล่าหรือยังไงนะครับแต่ถ้าเป็นสาย ID สายเปย์ก็อีกเรื่องนึงนะ ID สุลต่านยิ่งไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวที่คุ้มค่าจริงๆผมว่าตำแหน่งที่ผมต้องการตอนนี้ก็คือ1นะครับ CF ฮะกองหน้าตัวเป้านะครับผม2อาจจะมีกลางรับด้วยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยใช้เป็น box to box อยู่นะครับเปิดตีนะอาจจะต้องตั้ง individual instruction นะครับผมอย่าเติมขึ้นไปเลยนะครับนี่อาจจะต้องตั้งเปิดตีแบบนี้นะครับผมจะได้ยืนประคองเกมรับกันได้นะครับผมเนาะก็น่าจะต้องเป็น CF นี่แหละไม่รู้ว่าจะเป็นลูมินิเก้ไหมลูมินิเก้ 2 boost เม็ด2นะครับผมหรือถ้าเอโต้มาก่อนก็อาจจะจัดเอโต้นะครับหรือถ้าเกิดว่าบัปเป้มาโอ้โหผมจะได้บัปเป้ Showtime มากนะครับไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวก็คงมาเรื่อยๆนะครับบัปเป้อาจจะมีพวกการ์ดคงการ์ดเขียวอะไรอีกนะอาจจะใช้แทนทดแทนไปก่อนก็ได้นะครับโอเคครับก็ประมาณนี้ก่อนนะสำหรับ ID ไก่เมสซี่นะครับผมก็เดี๋ยวเก็บทองไปก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับเดี๋ยวมีแพ็คให้เปิดกันได้เปิดแน่นอนนะครับทองที่ส่งสั่งสมไว้สะสมไว้กว่าจะได้มาเลือดตาแท้กระเด็นนะครับผมสายฟรีแบบ 100% สำหรับเส้นทางการเดินทางของ ID ไก่ทั้งหลายนะครับโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับนี่ได้ฟองริเบรี่มาอีกตัวหนึ่ง
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.